สวัสดีครับทุกท่าน ในช่วงนี้มีรถรุ่นใหม่ๆ ออกมาเปิดตัวหลายรุ่น แต่สำหรับท่านที่งบไม่ถึง วันนี้เราขอนำเสนอรถ SUV 5 รุ่น ที่น่าใช้ มีรุ่นไหนบ้าง เราไปชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ Honda BRV SUV ขนาดเล็ก ที่มาพร้อมไฟหน้าแบบ Full LED พร้อมไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ และราววางของบนหลังคา เบาะนั่งแถวที่ 2 ปรับเลื่อนหน้าหลังได้ และเบาะแถวที่ 3 ปรับเอนได้ พับได้แบบ 50-50 และยังสามารถพับเก็บได้ด้วย ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ Honda BRV นั้นใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 117 แรงม้า ถึงแม้ว่าจะมีอัตราเร่งที่ไม่เร้าใจนัก แต่เรื่องความประหยัดน้ำมันนั้นอยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งทำได้ดีกว่า SUV อีกหลาย ๆ รุ่น เป็น SUV รถครอบครัวที่เน้นการใช้งานทั่วไป ราคามือสองอยู่ที่ประมาณ 490,000 บาท ถึง 670,000 บาท รุ่นถัดมา Toyota Corolla Cross ดีไซน์ภายนอกดูสปอร์ตดุดัน ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 140 แรงม้า พร้อมหัวฉีดแบบ EFI ที่ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้น โดยเอกลักษณ์ของ Toyota ในเรื่องความทนทาน และศูนย์บริการที่มีอยู่มากมายทั่วประเทศ ทำให้เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจ ราคามือสองอยู่ที่ 790,000 บาท ถึง 850,000 บาท รุ่นถัดไป Mazda CX-5 การออกแบบภายนอกที่โฉบเฉี่ยว เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เอง จุดเด่นอยู่ที่ช่วงล่างและพวงมาลัยที่ให้การตอบสนองได้ดีเยี่ยม ขับขี่สนุกและมั่นใจในทุกเส้นทาง ราคามือสองของ Mazda CX-5 อยู่ที่ประมาณ 475,000 ถึง 920,000 บาท รุ่นต่อมา Honda CR-V เป็น SUV ที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน โดยทาง Honda ได้ทำการพัฒนา CR-V ให้ยกระดับขึ้นมาเป็นรถ SUV ระดับพรีเมียม สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งแบบ 7 ที่นั่งและแบบ 5 ที่นั่ง มีให้เลือกทั้งแบบระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคามือสองอยู่ที่ประมาณ 589,000 บาท ถึง 1,100,000 บาท รุ่นสุดท้ายนะครับ Subaru Forester ซึ่ง Subaru นั้นมีความโดดเด่นในเรื่องเครื่องยนต์ Boxster Turbo และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เด่นอยู่ที่เป็น SUV ที่ช่วงล่างดีเยี่ยม มีความนุ่มสบาย แต่เกาะถนน และเมื่อเข้าโค้งแล้วยังรู้สึกมั่นใจ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 150 แรงม้า สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการขับในเมืองและนอกเมือง และมีระบบพิเศษ X Mode ที่ช่วยให้คันเร่ง ระบบส่งกำลัง และระบบขับเคลื่อน4ล้อทำงานประสานกันได้ดียิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้ขับขี่ได้ทุกสภาพถนน ราคามือสองอยู่ที่ 450,000 บาท ถึง 660,000 บาท เป็นไงบ้างครับ มีรุ่นไหนถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า หากคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ